ฮักกะใส่นี่ใส่ชิ้นน้องได้นี่
ถ่ายภาพยนตร์ถ่ายภาพยนตร์หนังเรื่องใหม่ ครับผม จะมาลงมือ
มักมู
หักหักหักกูจะเอาบักคิมกูมาใส่เด้
เออเอามาดีกว่า
ผมมีเวลานั่ง
แน่
กระไร
อันนี้ก็บ่มีเวลานั่งคือกัน
โอ้ย
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ทุกท่านสบายดีทุกคนทุกคน
เราจะปล่อยแลนอย่างเดียวนะกะ
มึงรู้นี่มั้ยเขาฉีดยาเขาฉีดยาไปไหน
เป็นอะไรเดี๋ยวนี้นะ จะเป็นสะอาดเนาะ
เขาฉีดยา
จะเป็นล่มแล้วล่มอีกเด้
ฉีดเนี่ยฉีดเนี่ยทุกคนยังบ่หนาว
คนรักเงา ลมแรก
เขาให้มันนุ่ม
ลมคูปี
หมูเด้งไว้นะเขาบอกหมูเด้ง
อืมล่มคูปีอีดิ
หมูเขามาขายเขาบอกเขา
แค่ ปี
เขามักน้ำยาไว้คืนหนึ่งใช่ไหม
ปีที่แล้วผัดวัน
ที่มันนี่
ปีที่แล้วผัดรถเสียปีนี้ผัดรถฮักก็ได้แหก
ฮะก็ได้ปีหนึ่ง
แหก ครบ ครบปีเนาะหมวยเอ้ย ไปเหตุได้ได้แต่ว่าพักกันล่มแล้วเกี่ยวข่าวว่าสันพัก พักกันเกี่ยวข่าวเพราะว่ามวยตามหมาเอ้า
ยุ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  ตำมา
ตามหมา
ตำเป็ด
ตายบ่เป็ดน่ะ
อืมเบคันที่เป็ดยังน้อยเดียว
โว้ย กูบ่ได้เบรก
เออแม่นแม่นความ
ลูกให้เขาครับ
เออ
เป็ดขนาดง่วงมันจะต่ำเลยกูไม่ได้เบรกของมัน
หันตี้ คัน
คันเฮาเบรก
มีเสื้ออยู่คันเขาครับเขาตำ
คันเฮาเบรกน่ะเจ็บ
บ่ได้เบรกมันจะได้ขี่ไว้เลยไม่จะ
อืม
เขาว่าบัดบัดมาโรงหมอกับอันอีซ้อนมาโรงหมอแล้วผัดมาเว้ากันเอ้าเขาคือบ่เหยียบเป็ดไปโหลดแล้วบ่แล้วเคลียร์ขาเป็ดให้เขาเออกูลืม
อ้ำ อ้ำ
อ่ะก็แม่นเลย
โอ้ยจะคิดจะได้กันนะคนทางกับบ้านเขาหาผมมีเสียค่าเป็ดขนาดคนงัวเขายังน้ำหาเจ้าของงัว
อืม
คิดใด
มึงบ่คิดจะได้มึงจะไปเสียค่าเป็ด
จัดแหล่ตำทางบ่ได้ถือ
บ่แม่นรถเฮาได้น่ะนะแม่นบ่
มีแต่เจ้าของงัวแล้วไปเคลียร์ให้เนาะ
เออเจ้าของงัวบ่เสีย
เขาก็บอกให้เจ้าของเป็ดมาเคลียร์ให้เขาเลย
อืม
ที่เจ้าขี้กะไอ้
เนาะ
ข่อยยังเหยียบข่อยยังเอาไปเลยไก่
เออ
เจ้าบ่ได้ว่า
โน้คนหันไปชิ้นเป็นชาว
บ่ อันนี้นั่นเป็ดจักโตจังว่าพากันนั่น เป็ดจักโตจังว่าพากัน
เป็ดเป็นผูงย่างลำลังกันต่อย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 
อยู่ไสอยู่
เฮ้ยกระทุบ
ในบ้านในบ้านนี้น้องแตะนี่
มันที่สว่าง
สีสว่างพวก
แต่วิทย์โรงเรียนไปหน่อยหนึ่งแต่ตัววางถาดวางนี่น้องอ่ะ
อืมเออน้องนะฮะนะ
เทิงหัน
เลือกไปเลย
จะแม่นสะอาดเนาะ
เอาไป
พากันย่าง
เอาหูก็ให้
จำแล้ว
เพราะมันทานยังเหรอทานถูก
เขียวเห็นเจ็บนักกว่าเจ็บวัดแต่ตีนกูนักเหลงเขากู
คนนี้มัน
อีสอนน่ะ
กูจะกีฬาไป
อืม
กีฬา
เนี่ยมันคือเมื่อคือบ่อยมันย่าง
เมื่อน่ะค้นเขา
อุ้ย
บ่บอกพ่อบอกแม่จึงจึงเขาโทรไปบอก
เอาไปจอดเขาไว้ที่วัดมูลา
ชื่อสร้างว่าแท้ น้องสาว
ยังบริการ
สาวเอื่อย
ละ
น้องสาวหละ อ้าโธ่ น้องสาวเอื่อยลูก บ่มีไผบอก บ่บอกพ่อบอกแม่ตายแล้วนั่น
แต่ว่าภาระกูจะ
ปึ๊บลงเลย
ไปกระเจ้ากระแนมได้ความรถแลนกระเจ้ากระแนมแล้ว
มึงอะไรแล้วรักมึงจะรักกับที่ไปรัก
บ่ได้
คนไปซีไปเช่า
เออคิดรัก
อยู่ในหั่นน่ะ
คนกระเจ้าปั่นเขากับ
สองแสน แต่ข้ามเขาอีกเด้
หาหกคนกูกระเจ้านั่งอยู่เงื่อนกระเจ้าอยู่
บ้านยัง
เขาเจ้าแล่นมาใส่
เออรถปั่นเขาน่ะก็แคมพ้นทางขัดปัญญัง
บ้านที่สว่าง
ยังใครแล้วค่ะ
จังหวะ
บ่
เออ
จังหวะกระเจ้าบ่ปั่นเขาจังหวะกระเจ้าแป้งรถ
อันรถปั่นเขา
อ
รถปั่นืเขาบ้านไกบ้านโมง
ม
จักอีพ่อหูกระเจ้าอยู่
รถเอาเตี้ยจากรถไง
เนี่ยคือ
หูว่าแม่นบ่จักก็ดี
คือลูกได้คือลูกมาได้ซะนะ
กระเจ้าโยเอา
เขาเจ้าย่อมาชุกศาลาเลยบ่
เออกระเจ้าโยใส่รถ
ผู้กันหนาวกูก็เหมือนกัน
อืม
เอ้าหลักขนุนไอ้ดอกก็คือ
ล้มลงเลยกระเจ้าก็
พยายามมัน
กระเจ้าก็บอกกันว่าไปเอารถไปเอารถผู้นี้ก็มาสิกเอา
แจ็ค มามาสิแก้มา
อ
มาสิแก้มา
ื ม
สิกแล้ว
สู้ก็เจ็บหนักปานนั้นเลยฮะเนาะ
มาสิแก้เร็ว
ขับไว
ยุ มาสิแก้แล้วมา
จะเหม็นสะ
สูงจนขาดสูงโช
มันเจ็บหนักเจ็บหนักอีก
นักแห้งแห้ง
แก้บ่ได้
ในเอิกมันน่ะบด
อากาศผัด
แล้วโต๊ะนี่แต่แต่ขึ้นไป
แก้บ่
อากาศผัดหนาวนี่แหละ
ในแขนมันน่ะวงบักใหญ่
แม่อะแกให้ร้านนี่ ห้องไฟยังดอกบ่แล้วจะจ่ายเงินเขา
เอาไปดอก อืมมาจ่าย
อืม โชคเอาเงินมาจ่ายลูกละ
อันละพัน
อืม
เออว่าไอ้นี่เป็นลูกค้าประจำไอ้นี่บางใจนี่ก็มาซื้อ
อ่ะ จำตั้งแต่มือตาขึ้นมาจนหลับตา
เอาไอ้ครีมมาใส่นี่โอเคนี่นะ
เออโอเคเลยนี่
เลขสิบเอ็ดโลด
เอ๊ะนั่นแหละ
บ่ได้นั่ง
ทำไมใหญ่
อีซ้อนเจ็บหนักป้านายังไปค้นเขาเซยตะหน่ายเนาะสู่
บ่บอกแม่จนโทรไปหาสาวเอื่อยสาวเอื่อยโทรไปหาแม่ดิ่งไป
มาแบบแม่งหมดแค่ขึ้นเนาะก็เลือดกล้าหมูว่าเป็น
เออแม่นได้ครับอากาศอากาศมันหนาวเดี๋ยวนี้นะ
อืมอากาศมันหนาวเลือดกล้ามเนาะ
อันตรายพนะเอิกซ้ำ
นะเอิกมันก็ทะเลาะลงแขนอีก
พายุรับ มวย
หัวเข่าก็บักแห้ง
มวย
โผ
พายุจะเตอบอกทีนี้นิ้วก้อย
บ่พากันเงยหัวขึ้นนั่นเดี๋ยวนี้นะ
ก็พอไปใช้บักกระบุงนะผมจักแล้วผมไปทางใดก็ได้เนาะ
มันก็พึ่งเด้มันมีสติเด้มันสติน่ะเจือก
หัก
เจือกแล้วตีนมันลงทันลงทันแล้วบัดแล้วผัด
ไป
เบรกอ้าลูกกึกรถ
ลง
คมเลยว่ะ
เบรกได้เบรกหนา
อืม
น่ะมัน
คงยันตำเป็ดยังวะ
มันกระสุดได้เบรกหนาฮะแล้ว
มันบอกเอาเบรกหลังมันยันตำเป็ด
คันเบรกหลังยังเฮาครึ่งครึ่งเขาบ่ได้
เดี๋ยวไปแล้ววะ
เบรกหน้ามันจึกเลยได้บัด
ลมพวกปันเขาก็เจ้าจนว่า
อ้าว มันจึกมันก็ตีท้ายกุ้มมันก็ปีนไปสารพัดแล้ว
อายุจะเป็นคอบ่หัก
ตีท้ายเบรก
เนาะ
ขามาบ่ มันก็เจือกปรับเลย
หาไป
ไปส่งหยังก็
ตาเจอตกหายไปเลยละ
ส่งหมักม่วง
มักม่วงก็จักอยู่ที่ไส
หมักม่วงกันอยู่ในตารางและในตาตารถก็เจ้าเก็บขึ้นให้
ดี
โอ้ย
ไปคนละทางทงกับจักอยู่ใส่แตกกระจายไปหมด ดิแต่รถบ่หมุนรถทะเลมาเดียวซื้อแม่เละอีกนะคะบอก
ซื้อได้ได้นางมันออกแล้ว
ไม่ได้มีใครซื้อเลยค่ะบอก
เอ้าก็คิดว่ารถ
เลขลาว
ออกแล้ว
เรียกเล่าบ่
มื้อนี้ห้ากับห้ากับหกโมงแปดโมงถึงออก วันจันทร์
บ่ นั่น
หนึ่งแปดเจ็ดสี่ซะบ่
หนึ่งแปดเจ็ดสี่บ่
ไปเบิ่งด้วยนะ
สิบแปดห้า
เออกับหนึ่งแปด แล้วก็เจ็ดสี่บ่ทางซ้าย
แบบ มือแบบมือตึกเลย
เขาบอกอีพ่อซื้อแล้วว่าบอบอเรา เลขที่ออกข้างนี้เบิ่งเลขเลย
เออโตบ่ได้เจ็บพอได้บ่ เนาะ
แค่
ชนมาชนมา
เจ็บจะเออ
เจ็บหน้าเอิก
ก็จะเอามาสิ
พวกผู้ข่าวเหลิน ผู้นั้นแหละเจ็บหนักหลาย
ก็จะเอามาสิเอาหายใจบ่ออกก็จะเอามาสิเอาบ่เฮง
แม่นบ่ หนึ่งแปดเจ็ดสี่ โอ้อันนั้นก็ดิ ยายเจ็บเอวเกี่ยวเขาเจ็บเอวมา
ระวังเด้อเมาจะไปถึกกระโดดกระเดือเป็นวินอยู่ผู้ห่วย
มาย่างน้ำลาน
อ่า
นอนย่าง
ไม่ใหญ่แท้เป็นวินโทรหาเพิ่นเถอะดอก
อืม
นี่เขาแรกกับยัง
แข้งขา
อยู่อยู่
แล้วพัดว่าแข้งขาไม่ได้ว่า
เฮ็ดหยังเกาะหามันนะ
แข้งขา
แม่ก็มันแล้วใส่ขาลาย
อีเหี้ย
มันจะว่าแกล้งขา
อืม
อืม
อ่ะแล้วไม่ไว้นานฮะ
ปาตู
ไปโรงเรียนให้พารถลบมาน่ะ
รักเยอะ
โซ่เอาไว้นานมากกูจีย่างพวกนี้นี่
อื ม
ฮะ
เยอะ
ยิบไปกูย่างไว้
อืม
เยอะ
มวย
ใบหนาดไปเอาในไสนี่นะ
ยัดไปไป
เอานั่น
เยอะ
หน้าของเขาหน้าตะเวียง
เยอะ
พออะไรบอล
อืมหลายแต่แต่
บอลอบก็มีแต่ไว้หนาดอยู่ได้
มีบ่ไว้เป้าเข้ามา
ห่วย
นายเอง
สองสามโมงสามโมง
เราก็จะอบฮะ
มาในวอนไว้เป้า
อืม
หน้าบอกเขาว่า
จนบ่ฮู้สึกโตบ่จนเขา
ห้องห้องหน้าบอกเขาเรื่องบอกเลยไป
แน่แล้วบ่
บักซ้อนแห้งคักแล้ว
เอา
อืม
ครับมาส่ง
ผู้ครับน่ะเจ็บเจ็บหนักอีมันไปตะกะบะมันเนาะ
เมื่อเราไม่ได้เป็นนั่นไม่ได้หูจักว่า
เบอร์เก้าถ้ากับท้ายอ่ะ
นั่น
คือว่ายาก็บ่อยากซัก
จักเจ็บมาแล้วนี่
ซัก
อืมเฮาก็
เบิ่งว่า
ซักยาแล้ว
เฮาเฮาก็ผู้ใหญ่ค่ะคุม
แล้วมาเช่าอากาศเย็นนี่
อืม
เมื่อเราไปค้นเข่าแล้วแม่เชยเหรอวะ
อืม บ่ค่อยว่าอากาศหนาวควรพลบอลย่างนี่มันสิกล้ามเลือดนะ
ว่าอัน
มันสิเจ็บถึงเรื่องว่าจะ
โมเพิ่นนั่นผู้ขับรถ
อืมมื้ออื่นสิลุกบ่ได้พุ่นแหละ
เอาสิลงก็ได้
กูก็ยังอีกอย่าง
อืม
นี่แห้งเลย
มันหอม
บ่อีมวยไปโรงเรียน
มันงาน เนาะ มันงาน
ไปแต่ไปส่ง
ดอก
งานนี้
เขา
บุญรอดดอกบุญรอด
พูดแล้วบ้านนั่นน่ะน้องแก่บ้านประวาย
อันอัน อันผู้บ่ได้พารถล้มพนอนผู้พา ผู้พารถล้มพนั่งท้องหมอน
ใช่อันน่ะจูดใบหนาดมันหอม
อืม
อะไรมันไม่แห้งใดงานเลยนะกูตัว
มันงามอ่า
เกี่ยวเขามา
ตัว
อืม
เมื่อยๆเนาะ
เพิ่นเจ็บ
คือเส้นจะเย็นเห็นหน้าห้องอบฮะ
เพิ่นเจ็บเอว เอาหิบอูดเขาบัดนี้
เข้าห้องอบ
บ่ได้ยินเสียงออดๆแอดๆ
อูดเป็นอูด
แล้วงานแบบดี
นี่นั่นนะ ทักแล้ว
โอ้ยไปสุขศาลาแต่เขาหาไปสุขศาลา
ก็แม่นว่าพวกกันปั่นเข่าบ่เห็นห่วยจักสิเป็นอะไรแล้ว
ว่าตื่น
ตายแค่
บ่ตายดอก
แค่
ห่วย
แค้นก็บ่ตาย
หายใจบ่ออกว่าเขียวก็เจ็บพอเสียวเขียวแล้ว
บ่ตายมันก็สิเรื่องน้อยผู้เด้อ
ดึงขึ้นมาแล้วเออเออ
ของเขาเจ้ามาชิกเอา
ไว้มือตาเองคือบางน้อยอะนะ
อยู่
ว่าบ่ตายมัน
หันเดทางนี้
เลยตาย
ทางนี้ละยับเขายับเขาเบิ่งแน่หั่นน่ะ
แขนมันหายใจบ่ได้ออกได้
เยอะ
อืม
แต่คนแข้งเขายังตาย
เยอะ เออเยอะว่าคนแขนสิบ่ตาย
อย่าบักยุ
เบิ่งแน่ผู้ดังไผ
อะไรของที่ได้ค่าคอวันนี้ก็ฮอดลูกหมอผม
ช่วย
เออ
นั่น
อายุ
บักยุ บักนี่
เมื่อให้พ่อไปหาอันใบหนาดผู้มาจุใส่กันไป
เลิกเลิกมานี่
ดังไฟ